สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ได้เข้ามาทางช่องจะได้เอาสูตร 10 ล่างเฮงๆ มาให้ลุ้นมาให้เป็นแนวทางกันนะครับ สูตร 10 ล่างนี้ ก็เข้ามาประมาณ 13 งวดนะครับ 13 งวดก็จะหลุดอยู่ตรงนี้งวดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆ เป็นบางงวดก็เข้าหลักหน่วยนะครับ รู้สึกว่าจะเข้าหลักหน่วยประมาณ 2 งวดนะครับ งวดที่ออก 14 และ 85 นะครับ หลังจากนั้นก็เข้าอยู่ที่หลัก 10 นะครับ ลองมาดูสถิติงวดแรกเขาก่อนนะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้ 10 ล่างเฮงๆ ก็ 3 ตัวมา 1 ตัวนะครับ สูตรนี้มี 3 ตัว มา 10 ล่างอย่างน้อยก็ 1 ตัวนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆและสมาชิกหรือว่าท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ สูตรทุกสูตรก่อนนำตัวเลขไปใช้จริงนะครับ โปรดวิเคราะห์และพิจารณา ให้ถี่ถ้วนนะครับ ก่อนนำไปใช้จริงนะครับ ก็หวังดีนะครับ เตือนๆกันไว้ก่อนนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ เพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ ก็ลองมาดูครับสถิติงวดแรกเขานะครับ สถิติงวดแรกเขา ก็ตามสูตรก็จะได้ 876 นะครับ พอดีผลลัพธ์ 2 ตัวก็ออกอยู่ที่ 67 นะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ งวดนี้นะครับ ครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็ออกอยู่ที่ 67 ใช่ไหมครับ งวดนี้มา 2 ตัวเลยนะครับ มาทั้งหลัก 10 และหลักหน่วย และถัดมางวดที่ 2 นะครับ งวดที่ 2 ก็ได้ 987 นะครับ ผลลัพธ์ 2 ตัวก็ออกอยู่ที่ 91 นะครับ ก็เลข 9 ก็มาเข้าอยู่ที่หลัก 10 นะครับ งวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ งวดนี้นะครับ ก็เข้าอยู่ที่เลข 9 เป็นหลัก 10 นะครับ ตามสูตรเลยนะครับ แล้วก็ถัดมางวดที่ 3 ก็จะได้ 6 5 4 นะครับ ผลลัพธ์ 2 ตัวก็ออกอยู่ที่ 46 นะครับ งวดนี้ก็มา 2 ตัวนะครับ งวดนี้ก็มา 2 ตัว มาทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยนะครับ มา 2 ตัวเลยนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ งวดนี้นะครับ แล้วถัดมานะครับ ถัดมาก็เป็นงวดที่ 4 นะครับ งวดที่ 4 ก็จะได้ 765 นะครับ พอดีผลลัพธ์ 2 ตัวงวดนี้มาเบิ้ลนะครับ ออก 66 นะครับ ก็เลข 6 ก็มาเข้าอยู่ที่หลัก 10 นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ เพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ ก็ผ่านนะครับงวดนี้นะครับ แล้วถัดมานะครับ ถัดมางวดที่ 5 นะครับ งวดที่ 5 ตามสูตรก็จะได้ 3 ตัวมา 1 ตัวนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ ได้ 4 3 2 นะครับ ผลลัพธ์ 2 ตัวก็ออกอยู่ที่ 4 4 งวดนี้ก็มาเบิ้ลนะครับ เลข 4 ก็มาเข้าอยู่ที่หลัก 10 นะครับ งวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ออก 44 ใช่ไหมครับ แล้วถัดมานะครับ ถัดมาก็ งวดที่ 6 นะครับ งวดที่ 6 งวดที่ 6 ตามสูตรก็ คิดคำนวณแล้วก็จะได้ 765 นะครับ พอดีผลลัพธ์ 2 ตัวล่างบานงวดนี้ก็ออกอยู่ที่ 63 นะครับ ก็เลข 6 ก็มาติดอยู่ที่หลัก 10 นะครับ งวดนี้นะครับ เพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ เข้าตามสูตรนะครับ ก็งวดที่ 7 นะครับ งวดที่ 7 ก็จะได้ 5 4 3 นะครับ ผลลัพธ์ 2 ตัว รัฐบาลก็ออกอยู่ที่ 14 นะครับ เลข 4 งวดนี้มาติดอยู่ที่ หลักหน่วยนะครับ ก็ถือว่ายังเข้านะครับ แต่ไม่เข้าตามสูตรนะครับ มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ก็ยังผ่านให้ผ่านนะครับ แล้วงวดที่ 8 นะครับ งวดที่ 8 ก็จะได้ 6 5 4 นะครับ ได้ 6 5 4 นะครับ ผลลัพธ์ 2 ตัวล่างบานงวดนี้ออก 91 นะครับ งวดนี้หลุดนะครับ ไม่มีเลข 9 และไม่มีเลข 1 นะครับ ตามสูตรนะครับ ไม่มีมี 6 5 4 นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่ 91 นะครับ ก็ถือว่า หลุดนะครับ งวดนี้นะครับ งวดที่ 8 แล้วงวดที่ 9 นะครับ งวดที่ 9 ก็ได้ 5 4 3 นะครับ ผลลัพธ์ 2 ตัวก็ออกอยู่ที่ 85 ภายในงวดนี้นะครับ งวดที่ 9 ใช่ไหมครับ ก็ มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยคือเลข 5 นะครับ งวดนี้นะครับ ก็ถือว่า ยังให้ผ่านนะครับ ก็ยังให้ผ่านนะครับเข้าอยู่นะครับ แต่ไม่มาตามสูตรหลัก 10 นะครับ ถัดมางวดที่ 10 นะครับ เพื่อนๆ งวดที่ 10 ก็ได้ 098 นะครับ ผลลัพธ์ 2 ตัวงวดนี้ออก 89 นะครับ งวดนี้มา 2 ตัวเลยมาทั้ง 8 และ 9 นะครับ ก็ถือว่า เลข 8 มาเข้าอยู่ที่หลัก 10 ล่างนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ให้ผ่านเลยนะครับงวดนี้นะครับ แล้วถัดมางวดที่ 11 นะครับงวดที่ 11 ก็ได้ 876 นะครับภายในงวดนี้นะครับ ผลลัพธ์2ตัว ออกอยู่ที่ 61 นะครับเลข 6 ก็มาติดอยู่ที่หลัก 10 นะครับงวดนี้นะครับ มาติดอยู่ที่หลัก 10 นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับเข้าตามสูตรเลยหลัก 10 นะครับก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วงวดที่ 12 นะครับงวดที่ 12 ก็จะได้ 109 นะครับผลลัพธ์2ตัวล่างบานก็งวดนี้ออก 09 นะครับ งวดนี้มาทั้งหลัก 10 หลักหน่วยเลยนะครับมา 2 ตัวเลยนะครับ มา 2 ตัวเลย เลข 0 ก็มาอยู่ที่หลัก 10 นะครับงวดนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับผ่าน แล้วถัดมานะครับงวดที่ 13 นะครับงวดที่ 13 ที่ผ่านมานี้นะครับ ก็จะได้ 4 3 2 ใช่ไหมครับเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ 4 3 2 ผลลัพธ์ 2 ตัวล่างบานก็ออกอยู่ที่ 4 3 ใช่ไหมครับ ก็มาเข้าอยู่ที่เลข 4 นะครับเป็นหลัก 10 นะครับเข้าตามสูตรเลยนะครับ ก็ผ่านนะครับงวดนี้ให้ผ่านเหมือนกันนะครับ มาเข้าตามสูตรเลย ลองดูสถิติเขานะครับ10ล่างเฮงเฮง งวดนี้จะได้เลขตัวไหนกันนะครับเป็นงวดที่ 14 นะครับ นี่ก็จะเป็นงวดที่ 13 ก็มาทั้ง 2 ตัวมาทั้งหลัก 10 และหลักหน่วยเลยนะครับ ก็จะมาหลุดเข้าหลักหน่วย 2 งวดนะครับเพื่อนๆและ FC แล้วก็มาหลุดงวดหนึ่งที่ออก 91 นะครับหลังจากนั้นก็จะมาเข้าอยู่ที่หลัก 10 นะครับหลัก 10 ก็เข้ากี่งวด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 งวดที่ผ่านมานี้นะครับ แล้วงวดนี้จะได้เลขตัวไหนกันนะครับ เป็นงวดที่ 14 นะครับเพื่อนๆก็เรามาคิดคำนวณพร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับ เราต้องเตือนทุกครั้งนะครับคำเตือนนะครับต้องมีทุกครั้งนะครับทุกคลิปนะครับ คำเตือนวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะครับไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ลอง มาลุ้นดูครับว่าสูตรนี้10ล่างเฮงๆนี้ว่างวดนี้จะได้เลขตัวไหนกันนะครับก็มา คิดคำนวณพร้อมๆกันเลยนะครับผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ก็ลองมาลุ้นดูนะครับว่างวดที่14นี้ผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับเพื่อนๆ3ตัวหน้าครั้งที่1 3ตัวหน้าครั้งที่2 3ตัวหน้าครั้งที่3 3ตัวหน้าครั้งที่4ผมจะใช้3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับจะใช้หลักหน่วยนะครับ ก็จะใช้หลักหน่วยใช้ตำแหน่งนี้นะครับ ก็เลข0ใช่ไหมครับ ก็0ก็เป็นตัวเด่นตัวแรกเลยนะครับ เป็นตัวเด่นตัวแรกเลยก็คือเลข0นะครับ แล้วก็ลดแต้มลงนะครับ0แล้วก็9นะครับลดแต้มอย่างละแต้มนะครับ9แล้วก็ลดแต้มลงนะครับก็ได้8นะครับงวดนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ3ตัวอย่างน้อยมา1ตัวนะครับ10ล่างเฮงๆสูตรนี้นะครับ ก็น่าติดตามน่าลุ้นนะครับ ก่อนอื่นก็ ฝากเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับก่อนนำข้อมูลไปใช้จริงโปรด วิเคราะห์และพิจารณาดูให้ถี่ถ้วนนะครับก่อนที่จะนำไปใช้จริงนะครับตัวเลข สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ลองมาลุ้นดูนะครับ098นะครับงวดนี้จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ098งวดนี้นะครับจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ098นะครับ10ล่าง3ตัว มา1ตัวนะครับ098จะมีตัวไหนมาให้เป็นหลักสิบงวดนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับเพื่อจะได้ หาสูตรดีๆ สูตรใหม่ๆมา วิเคราะห์และ คิดคำนวณให้ เพื่อนๆได้มีแนวทางนะครับ และก็ได้มีทางเลือก อีกแนวทางหนึ่งนะครับ10ล่าง3ตัว มา1ตัวงวดนี้ได้เลข098นะครับได้098นะครับ ผมเอาตำแหน่งนี้มาคิดคำนวณให้เพื่อนๆนะครับตำแหน่งนี้เลยนะครับ หลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับ ก็ลดแต้มลงนะครับเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ0ก็ลดแต้มลงก็เป็นเลข9นะครับ098นะครับก็ได้ตามสูตรนี้เลยนะครับได้098นะครับเพื่อนๆ สถิติก็13งวดนะครับหลุดไปงวดหนึ่งนะครับหลุดไปงวดหนึ่งนะครับ13งวดหลุดไปงวดหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ คลิปหน้าก็มาเจอกันใหม่นะครับ ผมฝากเตือนอีกครั้งนะครับ ก่อนนำตัวเลข ไปใช้จริงนะครับ โปรดวิเคราะห์และพิจารณาให้ถี่ถ้วนด้วยนะครับ ตัวเลขไม่แน่ไม่นอนนะครับ อาจมีเข้ามีหลุดนะครับ เพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ มีเข้ามีหลุดได้นะครับ ก่อนนำไปใช้จริงนะครับ อย่าลืมพิจารณาให้ถี่ถ้วนด้วยนะครับ ก่อนนำไปใช้จริงนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ลาเพื่อนๆและสมาชิกไปก่อนนะครับ